เอาละครับผมต้องขอกล่าวสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาพบกับผม พี ดับเบิลยู จี เอ็ม Gamer ครับวันนี้เราจะมารีวิว Gta san เซิร์ฟ ซี เอ็ม City Thailand นะครับผมเซิร์ฟเปิดใหม่นะครับผมใครอยากเล่นก็เข้ามาจอยได้นะครับผม ลิงก์ดาวน์โหลดก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ช่องที่ผมนี่นะทิ้งไฟล์ดาวน์โหลดไว้นะครับผมของพี่ God of Gamer นะครับผม เออนี่คือแก๊งของพี่ผมเองครับ แก๊ง God of Gamer แก๊งสีแดงนะครับผม มันก็ มีระบบมากมายนะครับ Gta san เซิร์ฟ Thailand เซิร์ฟนี้เซม แล้วก็ไปดูนี่ก่อน ว่ามีอะไรบ้าง นี่ครับมีหลายอย่างนะครับ ตำรวจก็มีมีหมดนะครับผม สมมติผมจะไปเออ เก็บกัญชาไปมีโอเปียมมีหมดเลยนะครับ ยาบ้าโคเคนประมงเถื่อนขนอาวุธเถื่อนมีหมดครับผม สมมตินี่มีเก็บกัญชามีหมดนะครับผม เออ นี่ก็ไม่มีอะไรมากแต่ก็มารีวิวเซิร์ฟไปนี่ ซี เอ็ม City นะครับผม วันนี้เราพอมีแผนนะทุกคนไปปล้นสอนอดีกว่าตายเป็นตาย มันโดนจับแน่นอนผม เอ้ย เอาละ ผมเลยว่ะ สอนอไปทางโน้นไม่ใช่ไหมน่าใช่ โอ้ไปทางผิด ใช่ป่ะน่าจะ เดี๋ยวดูกันใช่ใช่ใช่น่าเลย มีสองคนเฮ้ยขอเงินตำรวจดีกว่าผม จะดูว่าตำรวจใจดีหรือเปล่า โอ้ เย็ดเด้อ ครับ นี่นี่ เอ็น พี ซี ป่ะ คนหรือ เอ็น พี ซี ป่ะ มีเหมือนกัน คุณตำรวจ อ้าววางได้ใช่ไหม อ๋อคนนะผมแล้วเขามายืนเฉยๆ เอฟ เค เปล่า นี่คนนี้ก็ เฮ้ย นิ่งเลย เอ็น พี ซี เปล่า ทดสอบทดสอบ คือตำรวจเมืองนี้ไม่ค่อยมี คนที่เป็นเช้าก็โอ้สบายครับผม ต่อยให้ตาย แต่ไม่ตายแล้วผม มัน เอ เอฟ เค ทำมันมันเป็นเรียนเป็น เอ็น พี ซี ครับผม เออถ้าใครอยากโหลดไปเล่นก็โหลดได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ด้านล่างนะครับผมคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมจะมาโปรโมทครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องผมด้วยนะครับบ๊ายบาย